เอาละครับ สวัสดีโลกทุกท่านนะครับ กับผมนายศักดิ์เสิร์คนเดิมครับสำหรับวันนี้เรามาอวตารลงร่างหมาโดกนั่นเองนะ สำหรับวันนี้จะเป็นช่วงของเอ่อคำถามหน้าโง่ประจำ channel เรานั่นเองครับ เนื่องจากว่ามีคนถามคำถามมาใน channel ผมเยอะพอสมควร นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ผมเจอคำถามอะไรบ้างครับที่ไร้สาระนะมาดูกัน โอเคเอ่อเช็คหน่อยสิ โอเค อย่างแรกครับ คือเรื่องเซิร์ฟ Black Gate ครับ คือผมจะบอกก่อนเรื่องเซิร์ฟ Black Gate เนี่ย คือเราไม่จำเป็นต้องอยู่ Black Gate ก็ได้นะ เราก็สามารถเล่นเซิร์ฟ Black Gate ได้นะครับ เพราะว่าเซิร์ฟนี้ <coughs> เกมเนี้ย มันเป็นระบบ mega server นั่นเอง นะครับ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าอยู่ Black Gate แล้วจะเล่นเซิร์ฟอื่นไม่ได้นะ หรืออยู่เซิร์ฟอื่นจะเล่นคู่กับ Black Gate ไม่ได้นะครับ เราสามารถอยู่ได้แค่ เอ่อ ในส่วนของ World World เราเท่านั้น แต่เป็นแค่เรื่องเดียวนั้นที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนไม่ได้นะครับ โอเค มาดูกันต่อ เอ่อ ตัวย่อยที่พี่ใช้จะเป็นอะไรครับ จะเป็น Copper Salvage Kit นั่นเอง <coughs> โทษที ผมเป็นหวัด Copper Salvage Kit จะเป็นไอตัวย่อยแบบถาวรนะครับ แต่เวลาย่อยเราจะใช้ตัว ย่อยตัวเนี้ยในการย่อยเป็นหลัก เพราะว่ามันประหยัดช่องเก็บของ แต่ว่าเวลาย่อยจะเสียหนึ่ง Copper แล้วก็ มาดูกัน ไอเรื่องอาวุธ Legend อาวุธ Legend นะครับ ผมจะบอกก่อนว่ามันใช้เวลาทำค่อนข้างนานพอสมควรนะ ไม่ควรจะมาซีเรียส ที่จะทำตอนนี้ คือมันเป็นอาวุธ end game จริงๆ คือคุณไม่ คุณคุณไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย ในเวลาสามเดือนนะครับ ฟาร์มทำ Legend อย่างเดียว เสียเวลา โอเคนะ โอเค เดี๋ยวมาดูคำถามต่อครับ เอ่อ อืม แป๊บหนึ่ง พี่ชอบเล่นขาอะไรครับ เอ่อ เอเลเอนจิครับ แล้วก็ Ranger แล้วก็ เอ่อ อะไรทำให้พี่เล่นเกมนี้ได้นานๆครับ ก็จะเป็นเรื่อง สังคมเพื่อน แล้วก็เนื้อเรื่องภายในเกมนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้ซุยๆเขียนขึ้นมานะครับ ผมชอบเนื้อเรื่องเกมนี้พอสมควร เพราะว่ามันไม่เขียนมั่วนั่นเอง แล้วเอ่อเรื่องขอความช่วยเหลืออื่นๆในเรื่องปีกย่อย ผมแนะนำให้หากิลอยู่นะ เวลามีกิลอยู่แล้วเราทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนั่นเอง อะไรอีกล่ะ เอ่อ Revenant ทำไมผมสร้างไม่ได้ครับ ก็ ต้องรอวันที่ ยี่สิบสาม ตุลานี้นะ ได้เล่น Heart of Thorns อย่างเต็มที่แล้ว Heart of Thorns ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาท ถึง หนึ่งพันแปดร้อย แล้วแต่ราคาเงินดอลลาร์นั่นเอง คลาสไหนเก่งที่สุดครับพี่ เอ่อ แล้วแต่คนเล่นนะกัน กิลเราสามารถมีตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าถ้าเกิดคุณหากิลอยู่ไม่ได้ ก็ลองไปโพสต์ถามในบอร์ดกิลไทยดูครับ หรือหาคนในบอร์ดกิลไทยนะก็ได้ เดี๋ยวก็ได้กิลเอง โอเค เอ่อ น่าจะมีประมาณนี้เนาะ ส่วนเรื่องอื่นๆผม ไม่รู้เหมือนกันจะพูดอะไร เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็ลองหลังไมค์ผมมาดูกันนะ ส่วนใหญ่จะเป็นคำถามเดิมๆซะมากกว่า เอ่อ และไม่ต้องกลัวผมนะ ผมเป็นคนน่ารักใจดี แน่นอนที่สุด เชื่อผมสิ เนาะ โอเค จบเท่านี้ดีกว่าสำหรับคลิปนี้มาสั้นๆง่ายๆเนาะ กับโปรแกรม FaceRig FaceRig นั่นเองนะครับ อ่า อ่า มันก็สนุกดีเหมือนกัน <laughs> ไอ้โปรแกรมนี้นะแม่งตลกดีเหมือนกัน อ่าสำหรับผม นายศักดิ์เติร์กคนเดิมครับ พอแค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมนะ กด subscribe ด้านล่างติดตามข่าวสารพวกเราก็แฟนเพจ Facebook SMOKEY BABA นะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ